สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านนะคะ ก็มาพบเกดอีกครั้งนะคะ วันนี้เกดจะพาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ ตามปกติเช่นเคยเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวมีผลผลิตให้ได้เก็บเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีมะเขือเทศเริ่มสุกแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนก็เก็บถั่วพุ่มไปแล้วนะคะ วันนี้จะตัดโหระพาแล้วก็เก็บผักหลายอย่างอยู่นะคะ เดี๋ยวไว้มาชมกันว่าจะพาเก็บอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะมะเขือเทศเชอรี่ อร่อยมากเลยนะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะมะเขือเทศเชอรี่สีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศ สีเหลืองพันธุ์ใหญ่นะคะ นี่คือเก็บได้แล้ว เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวจะมีตัวมาแย่งกินอีกนะคะ โหระพาเราก็งามมากเลยค่ะเพื่อนงามมากเลยค่ะ หอมหอมพี่ดองจ๋าหอมหอม หอมมาก ตอนนี้ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศงามๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโหระพางามๆเช่นกันนะคะเต็มตะกร้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วนี่ก็เป็น สิ่งที่น่าภูมิใจมากที่สุดก็คือกระหล่ำปลีนะคะกระหล่ำปลีที่หัวใหญ่มากๆเลย แล้วก็สควอชนะคะสุกินีสีเหลืองค่ะ แล้วก็มะเขือม่วงนะคะ นี่คือผลผลิตในเย็นวันนี้นะคะ